ก็มากันสักทีนะครับสำหรับล็อตแรกนะฮะที่จะเป็นของพี่ NED Comic นะครับในงานหนังสือแห่งชาตินะฮะก็เรียกได้ว่าโดนไม่เยอะครับผมโดนไปแค่ 3 เรื่องเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะซื้ออะไรของพี่เนทนะครับที่จริงมันก็มีให้เลือกซื้อเยอะนะมันมีแบบลดราคา 15% ลดแหลกเลยนะครับถ้าหมดวันไปมันก็กลับมาราคาเต็มแล้วก็ต้องรีบซื้อให้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ดิไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นว่าโดนแค่ 3 เรื่องไปก่อนละกันนะครับถ้ามันมีเรื่องไหนที่ผมสนใจก็อาจจะไปซื้อตามหลังตอนสิ้นเดือนตอนที่เงินมันมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าพี่เนทก็เบาๆไปก่อนนะครับส่วนที่ผมว่าน่าจะหนักที่สุดก็น่าจะเป็นสยามอินเตอร์กับ Luckpim นะครับสยามอินเตอร์เนี่ยมีเกินพันแน่นอนแต่ Luckpim เนี่ยผมเสียไปแค่700นะครับก็ตามแถบชุมชนที่ผมได้โพสต์ไปแล้วก็ไม่ซื้ออีกนะครับถึงแม้ว่า Luckpim เนี่ยเขาจะ reprint เรื่องอื่นหรืออะไรมาก็ตามผมไม่ซื้อแล้วเพราะว่าตั้งงบ Luckpim ไว้แค่นั้นนะครับผมจะไปลงกับพี่สยามมากกว่าเพราะว่าการ์ตูนพี่สยามมีน่าสนใจเยอะนะครับแต่ถามว่าจะไม่รีวิวให้คุณผู้ชมดูไหมอันนี้ก็ถ้าขอมาก็รีวิวนะครับตามนี้นะครับก็มาดูครับว่ามีเรื่องอะไรมั่งนะฮะสำหรับพี่เนทเรานะครับที่โดนไปแค่3เรื่องเองนะครับเบาๆนะฮะ ก็สั่งโดยตรงมาจาก Shopee เลยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากไปสั่งกับ Nejavu เพราะว่าอะไรค่าส่งมันแพงกว่า Shopee นะครับก็คือราคาเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเลยนะครับค่าส่งของ Nejavu เนี่ยเขาจะส่งประมาณ40แต่ของ Shopee เนี่ยเขาจะส่ง32 บาทนะครับก็เลยไปสั่งใน Shopee ดีกว่านะครับแล้วอันนี้มันแกะไงวะเนี่ยอ๋อ โอ้โหรัดเทปมาซะแบบ สมกับเป็นพี่เนทดีนะครับ ปึ๊บเหมือนกล่องรองเท้าเลยเอาไปเอามานะครับนี่กูสั่งรองเท้าหรือวะเนี่ยอ๋อมันต้องแกะตรงนี้ด้วยโอ้โหกล่องแบบนี้ผมไม่เคยแกะว่ะส่วนมากก็เป็น กล่องแบบแกะง่ายๆอะไรแบบนั้นนะฮะปึ๊บแล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนี่มันกล่องรองเท้าจริงด้วยนะครับก็จะมีแค่3เรื่องเพียวๆเลยนะฮะนี่เห็นไหมตามนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตแกะก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จะมีเรื่องอะไรก็จะมีตามนี้นะครับผม Platinum End เล่ม 14 นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับตอนนี้มันมีอนิเมะแล้วนะผมดูอนิเมะตอนแรกเชี่ยโคตรสนุกนะครับสนุกมากๆนะครับตอนแรกก็กะว่าจะดองมังงะเรื่องนี้นะครับแล้วก็พอเล่มจบมันมาก็จะได้อ่านสักทีนะครับแล้วประจวบเหมาะกับอนิเมะเนี่ยมันทำได้สนุกมากๆนะครับคือผมชอบลายเส้นสไตล์แบบ Death Note มากๆนะครับก็เลยทำให้โอ้โหต้องรีบไปแกะอ่านแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้สนุกนะครับมันเกี่ยวกับแนวผู้ท้าชิงพระเจ้าอะไรเกมพระเจ้าอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่มันเหมือนเป็นการแบบวัดความเป็นคนนะครับว่าจะใช้ไอ้ลูกคันธนูสีแดงสีขาวอะไรในการจัดกำจัดคนยังไงนะครับแล้วก็คัดเลือกไปเป็นพระเจ้าคนต่อไปอะไรแบบนั้นนะฮะมันก็จะเป็นเหมือนโลกคู่ขนานของ Death Note นะครับ Death Note เนี่ยมันจะเกี่ยวกับยมทูตอะไรเกี่ยวกับความตายใช่ไหมอันนี้มันจะเกี่ยวกับสวรรค์เทพอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็นี่ตามนี้เลย Takeshi Obata Tsugumi Obba นะครับก็จะเป็น2เทพอาจารย์นะครับที่ระดับ God tier เลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องนี้ก็ไปตามกันได้นะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันสนุกหรือว่าอะไรไงก็ไปตามดูอนิเมะนะครับอนิเมะเนี่ยมันก็จะมีในไอชีอีมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่บิลลี่บิลลี่น่าจะมีนะครับตามนี้นะครับปึ๊บก็ราคา95ตามเคยนะครับแล้วก็พี่เนทแล้วก็นี่เห็นไหมเป็นเล่มจบก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับเรื่องนี้ก็จะไปตามอ่านทีหลังนะครับเพราะว่าอนิเมะทำสนุกดีนะฮะ รูปเล่มก็ตามสภาพครับตามเหมือนแบบทั่วๆไปนั่นแหละนะฮะ แล้วก็มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ คดีคนประหลาดปีศาจนะครับ เรื่องนี้ผมดูอนิเมะใน muse thailand แล้วนะครับ มี 12 ตอนจบ ก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับ มันจะเกี่ยวกับแนวสืบสวนคดีปีศาจอะไรพวกนี้ครับ โดยที่มันจะมีกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มแบบปีศาจที่มันแฝงตัวในมนุษย์นะครับ แฝงตัวอยู่กับร่วมกับกลุ่มมนุษย์ แล้วก็จะแบบก่อความวุ่นวายมาทำคดีฆาตกรรมมาอะไรแบบนั้นนะครับ กลุ่มพระเอกเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่ออกแนวสืบสวนนะครับ ว่าจะต้องกำจัดพวกปีศาจสัตว์ประหลาดอสูรอย่างนั้นยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนโชเนนจัมป์ที่ถือว่าน่าจะมาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น หัวหอกหลักของพี่เนสเลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าน่าจะดังภายในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันสนุกจริงๆนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ รูปเล่มก็ถือว่าทำออกมาสวยดีนะครับ ผมชอบมากเลยขาวแดงนะฮะตัดสลับกันแล้วก็พระเอกเป็นหน้าปกอย่างนี้นะครับ ก็ในมังงะเนี่ยผมว่าพระเอกดูหล่อกว่าไอ้ในฉบับอนิเมะอีกนะ ในอนิเมะเนี่ยพระเอกมันจะดูแบบเด็กน้อยไปหน่อยนะครับ ก็เลยทำให้ผมว่าในฉบับมังงะเนี่ยมันดูโตดูแบบดูหล่อดีนะครับตามนี้นะฮะปึ๊บคดีคนประหลาดปีศาจแล้วก็นี่นะฮะณหมู่บ้านอันชนบทอะไรก็ว่าไป <laughs> ขี้เกียจอ่านนะครับตามนี้นะครับ แล้วก็การซีลของเขาเนี่ยโหเรียกได้ว่าซีลโคตรแน่นนะครับ แน่นจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรูปเล่มก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมจะอ่านเลยนะครับ เพราะว่าดูอนิเมะแล้วมันค้างนะอารมณ์มันค้างมันต้องซื้อมันลองมาตำหน่อยแล้วนะฮะ เอาเรื่องสุดท้ายเดี๋ยวนะเอาเรื่องสุดท้ายออกไปก่อนนะครับ <laughs> ยังไม่บอกนะเป็นเรื่องอะไร <laughs> ยังไม่เห็นนะฮะ มาดูกันครับผมดูตัวรูปเล่มด้านในนะฮะ ก็ นึกว่าจะมีหน้าสีไม่มีทั้งนั้นนะครับ ก็นี่ครับคดีประหลาดคนปีศาจโชไอโมโตะนะครับ Ned Comic ปึ๊บแล้วก็ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรนะ เกี่ยวกับบทความของผู้วาดนะฮะแล้วก็คดีคนประหลาดคนปีศาจปึ๊บปึ๊บง่ายๆดีนะครับ ไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ ก็มาดูกันที่นี่นะครับ เปิดมาก็จะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ ที่พระเอกอาศัยอยู่ตามนี้เลยนะครับ ก็ตามอนิเมะนั่นแหละนะครับ ใครดูอนิเมะมาก็จะ get นะครับ ปึ๊บฉันจะระวังอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยคือผมมองว่ามังงะเนี่ยมันทำพระเอกออกมาดูหล่อมากเลย <laughs> นะครับอนิเมะเนี่ยดูเด็กน้อยไปเลยนะฮะ แล้วก็เหม็นกินศพน่าดูเลยนะครับ มันก็จะออกแนวคล้ายๆกับดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่า อันนี้มันก็ไม่ได้เชิงนะ แต่มันก็เป็นอสูรเหมือนกันนะเป็นสัตว์ประหลาดเป็นปีศาจอะไรแบบนั้นนะครับ ที่พระเอกมันก็มีพลังสถิตอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับอะไรโตเกียวกูแล้วกันนะประมาณโตเกียวกูนะครับ แต่มันเป็นฝ่ายดีไงอะไรแบบนั้นนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกอะไรนะตำรวจนักสืบอะไรแบบนี้นะครับ ที่มาพาตัวพระเอกไป อันนี้คือผม spoil เลยนะ เพราะว่าคนที่ดูอนิเมะจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูใน muse thailand นะครับ ก็เนี่ยแหละขายกันแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะ แต่ก็แนะนำให้ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันไปนะครับ ก็ตามนี้นะครับลายเส้นถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็กระดาษขาวนะครับกระดาษขาวใช้ได้นะฮะปึ๊บแล้วก็ด้านหลัง โอเคไม่มีอะไรนะครับโอเคผมจะพาดูหลายรอบทำไมวะเนี่ย ก็ตามนี้นะครับ ก็ไม่เยอะนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นพวก character ภาพดีไซน์อะไรแบบนั้นนะฮะ แล้วก็มีการ์ตูนแก๊กมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับเล่มแรกก็ถือว่าทำรูปเล่มออกมาได้สวยงามใช้ได้นะครับ ก็ตามต่อแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้ผมว่ามันสนุกดีนะครับตามนี้นะครับ เอารอรถผ่านไปก่อนอ่ะมาแล้วก็มาดูกันที่เรื่องต่อไปนะครับ ก็คือนี่นะครับ Death Note รวมเรื่องสั้น Short Story นะครับนี่ก็ตามนี้นะครับ Tsugumi Obba แล้วก็โอบาตะเฮ้ยไม่ใช่ Takeshi Obata นะครับก็จะเป็น 2 อาจารย์เทพนะครับเทพเจ้านะฮะ God tier ที่ก็แต่งเรื่อง Platinum End ไปนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็น Death Note ที่เป็นแบบเรื่องสั้นนะครับก็คือเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันก็จบไปนานแล้วนะครับฉบับอนิเมะแล้วก็มังงะเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบเป็นนิยายของ Death Note บ้างมีแบบเป็นเหมือนภาคแยกของ Death Note นะครับว่าหลังจากที่ไอ้ Kight Yagami อะไรนั่นแหละที่มันได้ตายไปแล้วเนี่ยก็มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับใครจะเป็นผู้ครอบครอง Death Note คนต่อไปอะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะมาเล่าในสำหรับนี่นะครับ short story แบบนี้นะครับก็รูปเล่มเนี่ยถือว่าใหญ่ใช้ได้นะเดี๋ยวผมเอาเล่มอื่นๆให้ดูนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีความใหญ่กว่าเล่มอื่นๆนิดนึงนะครับก็ใหญ่เกินมาล้ำมานิดนึงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันราคา 155 บาทนะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะก็ที่ราคามันแพงเนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นเหมือนรูปเล่ม limited ด้วยละมั้งนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่า เห็นคนก็สนใจเยอะเหมือนกันเรื่องนี้นะครับนี่ตามนี้เลย 155 บาทนะครับDeath Note ปุ๊บ แล้วก็ นี่ด้านหลังครับผมมันมีแฟลชสะท้อนก็ขออภัยนะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับ Apple นะครับที่จะเป็นของโปรดของไอ้นี่นะครับมันเป็นยมทูตนะครับชื่ออะไรวะชื่อลุกหรือเปล่าลุกไลท์จำได้นะครับลุกยมทูตลุกนะครับก็จะเป็นยมทูตส่วนตัวของ Kight Yagami นะครับหรือ Kira ของเรานั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเรื่องนี้ผมเก็บตั้งแต่ฉบับของพิมพ์เก่าแล้วก็รวมไปถึง Pocket Book เลยนะก็คือผมไม่ได้เก็บ box set มันแหละเพราะว่าไม่ทันนะครับแต่ผมก็ตามผลงานอยู่นะครับก็ดีใจที่เขาได้ทำการLC ที่มันเป็นเรื่องสั้นออกมานะครับเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันนะครับว่า Death Note หลังจากที่ไลท์มันตายไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็ยังไม่รู้นะก็ยังไม่รู้มาดูด้วยกันนะครับผม ตามนี้นะครับ ปึ๊บเอ้ยเชี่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 ย แกะจนไอ้นั่นปกนี่เลยโอ้โหไม่น่าเลยกูเอาไม่เป็นไรนะฮะก็อ๋อ ตัวรูปเล่มเนี่ยเขาจะใช้เป็นกระดาษแบบนี่เลยนี่หว่า กระดาษแบบด้านนะครับก็คือแบบจะไม่เงาไม่ได้อะไรแล้วก็มันจะมีคำว่าอะไรเนี่ย Death Note เนี่ยนะครับเป็นแบบเหมือนลายน้ำอะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันจะเหมือนเป็นลายน้ำอย่างเงี้ย เนี่ย Death Note อย่างงี้นะครับแล้วก็มาบังไอ้ถ้าเอาอย่างเงี้ยขึ้นมันก็จะเป็น ไม่เห็นแล้วนะครับเห็นแค่ใครก็ไม่รู้ที่มาเป็นเหมือน Kira คนต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูใหม่เมื่อกี้มันมีแสงแฟลชสะท้อนนะครับ ตามนี้ปึ๊บ นะครับก็จะเป็นเรื่องราวบทสรุปสุดท้ายระหว่างยานามิไลท์แอลบทซี Kira อะไรนะครับแล้วก็เรื่องราวของทานากะมิโนรุเด็กหนุ่มผู้ได้พบกับยมทูตลุกผู้มาพร้อมกับวิธีใช้ Death Note ในรูปแบบที่คาดไม่ถึงบทเอ Kira แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เป็นต้นกำเนิดแรกของ อะไรเนี่ยของกำเนิดแรกสุดของ Death Note บทไคงามิทาโร่เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของอดีต L L One Day L The Whammy House อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นเหมือนพวกลูกศิษย์ L หรือเป็นพวก Kira คนต่อไปอะไรแบบนั้นนะครับ เปิดด้านในมาโอ้โหอันนี้คือ เฮ้ยสวยว่ะผมว่าสวยใช้ได้เลยนะครับโอ้โหผมไม่รู้นะว่าไอคนนี้คือไอ้นี่ตอนโตหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆก็คือใช้ได้นะครับสวยงามมากเป็นศิลปะที่ถือว่าผมชอบอ่ะผมชอบลายเส้นสไตล์อาจารย์ Takeshi Obata เนี่ยโอ้โหไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังปึ๊บแล้วก็ด้านในตามนี้ นะครับแล้วก็ตามนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไรมีรูปหัวกะโหลกนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับบทความของอาจารย์ Tsugumi Obba นะครับตามนี้เลยนะครับแต่ใช้ได้นะครับมีกระดาษหน้าสีด้วยนะครับ155 บาทถือว่าคุ้มเลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น เนียหรือเปล่าเนียหรือเมลโลผมจำไม่ได้นะแต่ที่แน่ๆ L รุ่นที่2เนี่ยมันจะมี2คนนะครับก็คือมีเนียกับเมลโลที่จะเป็นผมทองอีกคนหนึ่งนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะว่าคนไหนเป็นคนไหนนะครับ ปึ๊บอันนี้ก็น่าจะเป็น L ที่รับบทโดยเนียอันนี้ L หรือเปล่าวะอันนี้เป็นเนียแน่นอนเพราะว่าอะไรผมมันขาวนะครับแล้วก็มันมี character เนี่ยที่คล้ายกับ L นะครับแต่เพียงแค่สมองอะไรมันอาจจะไม่ได้สู้ L นะฮะ นี่นะครับก็จะตามนี้บท C Kira บท A Kira แล้วก็ Death Note 4ช่อง Theater L One Day L The Whammy House ก็จะมีบทของ Kira นะครับ2ตอนแล้วก็จะมีบทของ L อีก2นะครับก็จะเหมือนเป็นการแบบให้ดูทั้ง2ฝ่ายครับระหว่างฝ่าย Kira กับฝ่ายสืบสวนอย่างฝ่าย L อะไรแบบนั้นนะฮะ ก็ตามนี้นะครับการเฉือนคมระดับพระกาฬมาแล้วนะครับ9 ปีผ่านไปหลัง L ถูก Kight Yagami ไร้ค่าตายนะครับก็เปิดมาเรียกได้ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ตาม Death Note เนี่ยโอ้โหโดน spoil ยับเลยนะครับเพราะว่าถ้าคนที่ตาม Death Note มาก็คงจะทราบกันดีนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับแต่เปิดมาอย่างนี้คือ spoil แล้วล่ะ <laughs> นะครับใครที่ไม่ตามก็เสียใจด้วยนะฮะคุณโดน spoil แล้วนะครับแล้วก็3 ปีผ่านไปหลัง Kight Yagami ไร้ถูกยมทูตลุกฆ่าตายนะครับก็เรียกได้ว่าแหมเสียใจนะครับเพราะว่าผมเองก็ชอบทั้ง L ทั้ง Kira เลยครับเลือกไม่ได้จริงๆนะครับพอมันจากไปทั้ง2ตัวก็ไม่รู้จะทำไงครับทำใจนะครับก็นี่หลังจากนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง side story แล้วนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับภาคหลักนะครับแต่ก็มันมีการเชื่อมโยงกันนะครับ ผู้ใช้ Death Note คนใหม่ปรากฏตัวขึ้นและหลังจากนั้นนะฮะ ปึ๊บ ญี่ปุ่นก็ตกชั้นจากที่เคยเป็นประเทศพลเมืองอายุยืนเป็นอันดับ1มาเป็นอันดับ6นะครับก็ตามนี้เลยนะครับคือ Death Note เนี่ยในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าถ้าใครที่จะมาตามนะคือต้องแบบเป็นคนชอบอ่านชอบแบบสังเกตนิดนึงเพราะว่าข้อความที่เขาใช้เนี่ยเท่าที่ผมดูของภาคหลักเนี่ยคือมันเยอะมากนะครับมีการพูดคุยกันมีการใช้ความคิดมีการเฉือนคมกันแบบระหว่างสองฝ่ายครับผมมองว่ามันเป็นการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต้องเน้นอ่านนิดนึงนะครับถึงจะสามารถจับใจความเนื้อเรื่องได้นะฮะก็ต้องนั่นแหละต้องเพ่งกันนิดนึงนะครับต้องเพ่งสายตาในการจับใจความเนื้อเรื่องนะครับเห็นไหมอย่างเช่นแค่ฉากแรกเนี้ยก็โอ้โหข้อความแม่งเต็มเบือหมดแล้วนะครับก็ไม่รู้จะอ่านตรงส่วนไหนดีนะครับแต่ก็ตามนี้เห็นไหมคุณเห็นไหมโอ้โหดูดิ1 2 3 4 5 6ถือว่าเยอะนะเนี่ยอันนี้คือถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ฟอนต์เนี่ยมันจะเล็กนิดนึงนะครับก็ต้องเพ่งเหมือนกันนะฮะโอ้นี่นะครับลายเส้นที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเป็นลายเส้นที่เขาถูกดัดแปลงมาใหม่หรือว่ามีคนวาดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันก็ น่าจะเป็นอาจารย์ Obata นะแต่เพียงแค่ผมรู้สึกว่าลายเส้นมันดูเปลี่ยนไปนะครับก็น่าจะมาจากยุคสมัยที่แตกต่างกันด้วยแหละนะครับอันนี้น่าจะมาแต่งหลังจากที่ Death Note มันประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าลายเส้นมันแปลกๆมันไม่เหมือนอาจารย์ทาเคชิวาดเลยนะครับแต่ผมยังจำได้ว่าอาจารย์แกจะวาดตาสไตล์นี้นะครับชอบวาดตาแบบแนวคมๆเหี่ยวๆหน่อยอะไรแบบนั้นนะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมต้องไป อ่านกันเอานะครับเพราะว่าผมก็คง spoil ให้หมดไม่ได้นะฮะนี่นะครับเปิดในเรื่องมาก็น่าจะเป็น L รุ่นที่2นะครับหรือว่าน่าจะเป็นเนียนั่นแหละนะครับเนียผมขาวนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับก็โตแล้วนะครับน้องโตแล้วน้องเนียเรานะครับส่วนเมลโลก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับไอผมเหลืองของเรานะฮะนี่นะครับก็ให้ดูนิดๆหน่อยๆพอนะฮะมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับผู้สืบทอด Death Note คนต่อไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จบภายในตอนไม่มีเล่มต่อไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเป็นรวมเรื่องสั้นนะฮะ ก็ตามนี้นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นยมทูตลุกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของกระดาษอะไรก็ถือว่า ใช้ได้นะกระดาษคือดีมากนะครับกระดาษขาวจั๊วเลยนะครับก็เรื่องนี้นะครับผมว่าจะใส่ถุงแก้วแบบ งามๆเลยนะครับคงไม่ใส่ถุงซิปไม่ใส่อะไรนะครับแล้วก็มีอะไรเอ่ยมี Eyeshield 21นะครับอันนี้ก็จะมี box set เราเหมือนกันนะของพี่เนทเรานะครับแล้วก็นี่นะฮะ Platinum End เล่มจบนะครับก็เพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นี่เองนะครับมาโฆษณาในเล่มนี้ซะแล้วนะครับตามนี้ Death Note รวมเรื่องสั้นนะครับ ปึ๊บก็มาจับมือเขียนการ์ตูนกันเถอะอันนี้มัน BAKUMAN ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้มัน BAKUMAN นี่หว่านะครับผม20เล่มจบวางตลาดแล้ววันนี้เฮ้ยอย่าบอกนะว่า BAKUMAN มีเนี่ยเหรอมี reprint เหรอ เนี่ยมันเขียนว่าวางตลาดแล้ววันนี้20เล่มจบเฮ้ย ถ้า BAKUMAN มาผมจะจัดอีกรอบนะครับผมบอกเลยว่าเป็นการ์ตูนที่ผมให้อันดับหนึ่งในดวงใจตอนนี้นะครับผมชอบมากๆนะครับแล้วการที่เขามาโฆษณาใน อะไรเนี่ยในภาพเขียนอย่างเงี้ยเขา ไม่รู้ว่าพี่เนทเป็นคนทำหรือว่ามันมาจากต้นฉบับญี่ปุ่นอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ถ้าพี่เนททำจริงๆผมจะจัดอีกรอบนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมจะจัดอีกรอบแน่นอนถ้าพี่เนททำนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่ามันมาจากต้นฉบับญี่ปุ่นเปล่าก็ค่อยไปว่ากันอีกทีนะครับตามนี้นะครับก็เรื่องจบเป็นไงเอ่ยโอเคก็ตามนี้นะครับคงไม่ spoil อะไรเยอะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับงานหนังสือนะครับที่ได้ซื้อมาของพี่เนทนะครับก็มี3เรื่องเพียวๆนะครับถือว่ารูปเล่มทำออกมาได้สมราคาดีนะครับผมชอบนะก็เนี่ยรูปเล่มปกสวยมากนะครับการซีลก็แน่นหนาดีนะครับส่วน Death Note นี่ก็ทำออกมาได้พรีเมียมและ limited ดีนะครับ สมราคานะครับ155 บาทสำหรับผมคือไม่แพงเลยนะครับจากที่ผมก็เป็นคนที่ชอบอ่าน Death Note อยู่แล้วนะครับแล้วก็อนิเมะสนุกนะครับแล้วก็ภาคคนแสดงก็ถือว่าสนุกนะครับ Death Note ก็จะมีประมาณนี้นะครับมี3เรื่องแค่นั้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีเรื่องไหนมาเพิ่มอะไรยังไงเดี๋ยวผมก็ค่อยมาถ่าย unbox อีกทีแล้วกันนะครับสำหรับพี่เนทเรานะครับตอนนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็เจอกันใหม่ในแถบชุมชนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม